เมื่อกี้คุณถนอมน้องต้นประกาศนะครับ ประหนึ่งว่าคนจะขึ้นมาหรือนายสำราญรอดเพชรนี่เป็นคนเผาศาลากลางจริงๆไม่ใช่นะครับ <laughs> แต่ เราจะพบกับพี่น้องร่วมชาติ คนที่เขาตาสว่างเห็นความจริงประจักษ์แจ้ง เป็นใบเสร็จตัวเป็นเป็น เป็นคน ที่เหมือนพี่น้องเป็นคนไทยด้วยกันพี่น้องครับ รับฟังเรื่องราวของเธอด้วยความเข้าใจพี่น้องครับ นี่คือเรื่องจริงไม่ได้ปรุงแต่ง ผมคุยกับเธอแค่ สองสาม นาที นะครับไม่ซักไซ้ละเลียงมาก ก็มาสัมภาษณ์กันสดๆตรงนี้เลยไม่มีการเตรียมสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะนี่คือเรื่องจริง ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวกาฬสินธุ์พี่น้อง เรียกว่าคนเสื้อแดงนะครับร่วมกิจกรรมนะครับเผาธนาคารเผาศาลากลางที่ขอนแก่นเข้าคุกมาแล้ว เบื้องหลังการเผาคืออะไร วันนี้ชะตากรรมเธอเป็นอย่างไรนะครับพบกับตัวจริงเสียงจริงของคุณปาริชาติภูนกยูงครับปรบมือต้อนรับเธอครับ แล้วก็ธนาและก็คุณอิสระสมไทยด้วยนะครับ คุณสมไทยไม่ได้เผาศาลากลางนะครับเป็นพยาน
ครับ
ยืนตรงกลางเลยนะฮะ
ปรบมือนะ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ ที่ฟังอยู่ที่นี่และก็กำลังติดตามรับชมอยู่ที่บ้านและทั่วประเทศทั่วโลกครับ วันนี้ ท่านจะเห็นนะครับที่ยืนตัวเป็นๆอยู่บนเวที ต่อหน้าท่านทั้งหลายในวันนี้ เขาพร้อมที่จะมาเล่าความจริง
ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบ ว่าเขาเป็นคนเสื้อแดง
ยืนยันว่าเป็นคนเสื้อแดงนี่คือเสื้อแดง
พี่น้องครับ
หลักฐานชิ้นหนึ่งพี่น้องถ้ากล้องซูมใกล้ๆนะ close up มาใกล้ๆนะครับ
ครับ
เสื้อตัวนี้เขียน อักษรสีขาวว่า กูรักคนที่มึงเกลียด กู ตัวน้องตัวคนเสื้อแดงกูรักคนที่มึงเกลียด แล้วก็กูเกลียดคนที่มึงรัก พี่น้องคิดช้าๆ เหมือนกันนะครับ
พี่น้องครับ
เอาน้อง
เรียนให้ทราบว่า
ถามถามนิดหนึ่งพี่อิสระ
นะครับ
พอจะอธิบายความได้ไหม
ครับ
กูรักคนที่มึงเกลียดเนี่ยหมายถึงใครฮะ คุณทักษิณหรือใคร
ก็ นายกทักษิณนะคะ
อ๋อ แล้วกูเกลียดคนที่มึงรักนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าครับ
น้องๆเขาจะมี คุณปาริชาตินะครับคนกาฬสินธุ์อำเภอบ้านยางตลาด
คนนี้
คนนี้คือใครครับ
อ๋อที่เขาเขียนอย่างนี้เหรอฮะ กูเกลียดคนที่มึงรักคือคนนี้เหรอ
ครับ
เขาเขาสอนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ คุณปาริชาติ เอาละพอเข้าใจแล้วนะครับ นี่เธอจะร้องไห้นะครับ ผมคงไม่ขยายความนะครับกูรักคนที่มึงเกลียดคือทักษิณ
ไม่ต้องจ้างกูมาเอง
เอาละครับ เรื่องราว คุณปาริชาตินะครับ มาชุมนุมที่กรุงเทพบ้างไหมฮะ
ก็มีมาค่ะมีมาค่ะมาบ่อยเดินมาทุกที่เลยค่ะ
มีมาบ้าง มาทุกที่เลย ราชประสงค์มาที่ราชดำเนินนี้มาผ่านฟ้ามานะครับแต่ว่าเหตุเกิดหลัง after shock เผาบ้านเผาเมืองกันแล้วพี่น้องครับจำได้ไหมครับหลัง สิบแปด สิบเก้า นะครับยุติการชุมนุมเผาบ้านเผาเมือง after shock อีสานมีการเผาศาลากลาง ไปเผาอะไรครับตอนนั้น
ก็ ศาลากลางขอนแก่นแล้วก็ธนาคารกรุงเทพแล้วก็หลายๆที่อะค่ะ เอ็น บี ที ที่ขอนแก่นที่มีข่าวก็หนูหมดแล้วค่ะ
โอ้โห
พี่น้องครับ นี่ไม่ใช่แดงธรรมดานะครับ เป็นนปชสีแดงโปรดดูบัตรประจำตัวของคุณปาริชาตินะครับขึ้นขึ้นขึ้นจอให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรูปในบัตรประชาชนนะครับเมื่อก่อนสวยมากนะครับ รูปต่อมาครับ รูปต่อมา นี่ครับบัตรประจำตัวนปชปาริชาติภูนกยูงครับพี่น้องครับ
ครับครับ เอาทีนี้ น้องปริชาติเล่าเลยว่า พอเผาแล้วเป็นยังไงเผาบ้านเผาเมืองแล้วเป็นยังไงเผาศาลากลางเผาธนาคารแล้วเป็นยังไงต่อเล่ายาวมาเลยก็ได้
พอเผา พอเผาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า เออเนี่ยจะให้ห้าล้านห้านะ เออจะให้ล้านห้านะจะ จตุพรบอกว่าให้เอาน้ำมันไปศาลากลางอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็ยอมรับว่าหนูเป็นคนโลภหนูเป็นคนหนูเป็นคนจน หนูไม่เคยเห็นเงินล้านกับเขา หนูอยากได้ตังค์มาสร้างบ้าน หนูเป็นคนไม่มีตังค์ หนูก็เชื่อเขา หนูก็พี่เผาตามที่เขาบอก ไปทำอย่างที่เขาบอก ไปเผาศาลากลางไปธนาคารกรุงเทพ พอเผาเสร็จปุ๊บศาลากลางไหม้เสร็จปุ๊บ รูปในหลวงเลื่อนลงมาไฟไม่ไหม้แม้แต่นิดเดียว ตอนนี้ท่านเป็นพระด้วย นี่หนูเชื่อหนูเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง
ทีนี้ยังไงต่อ
พอคนนี้เขาก็จับหนูหนูไม่หนีค่ะหนูเป็นคนที่แบบ ทำแล้วหนูยอมรับหนูเป็นคนยอมรับความจริงค่ะ หนูยอมรับความจริงหนูไม่หนี หนูก็บอกตำรวจเลยมาจับหนูเลยเขาก็จับหนูไปอยู่ในคุกสามเดือนค่ะ ตอนนั้นก็ ถามหนูว่า ทำจริงหรือเปล่าหนูก็บอกทำจริงค่ะหนูทำจริงทำทุกที่
โดนตั้งข้อหากี่ข้อหาครับ
แบบก็ หกข้อหาค่ะแต่ว่าเขาไม่ฟ้องมาเขาฟ้องมาแค่สามข้อหาค่ะ
คือข้อหาอะไรบ้างครับที่ฟ้องมา
สลากลางขอนแก่นแล้วก็ธนาคารกรุงเทพแล้วก็พรกฉุกเฉินนะคะ
จะโดนตั้งข้อหาสามข้อหานะครับ คือหนึ่งเผาศาลากลาง สองเผาธนาคารกรุงเทพสาขาขอนแก่นและสามกระทำผิดพรกฉุกเฉินครับ
ยังไงต่อทีนี้ติดคุกไหม
ติดคุกสามเดือนค่ะทีนี้ศาลก็ศาลก็ฟ้องมาแล้วศาลก็ยืนต้นหนูไม่ทราบอะไรค่ะหนูเพราะว่าหนูเรียนจบป สี่ เขาก็บอกว่าเออเนี่ยศาลอุทธรณ์มาศาลยืนต้นก็คือหนูยอมรับสารภาพมันสองปีใช่ไหมคะหนูยอมรับสารภาพเขาก็ลดให้เหลือหนึ่งปีค่ะหนูก็ติดสามเดือนเขาก็พรรคเพื่อไทยอะไรค่ะเขาก็ไปประกันหนู อันนี้หนูก็ต้องขอขอบคุณเขานะคะที่เขายังมีจิตใจที่ไปประกันหนูออกมาจากคุกไม่ให้นอนในคุกตายค่ะคุกอะค่ะ
แล้วคดีเผานั่นคือคดีแบงก์กรุงเทพศาลากลางเป็นไง
ค่ะ ศาลากลางเขาก็แค่ฟ้องมาค่ะคราวนี้ตำรวจก็บอกว่าเออไปเถอะ เขาคงไม่จับเองหรอกเพราะว่าเองเป็นคนเสื้อแดงภูมิใจค่ะภูมิใจที่เป็นคนเสื้อแดงแล้วก็ภูมิใจที่ติดคุกค่ะ ที่โดนโกหกไงคะหลอกไปทำในสิ่งที่โง่โง่โง่ที่สุด
ในระ
ตกลง
ในระหว่าง
ล้านห้าได้หรือเปล่า
อะไรคะ
ล้านห้าได้ไหมครับตกลง
ล้านห้ายังไม่ได้ค่ะสรุปแล้วล้านห้าหนูไม่ได้ค่ะ ดีใจค่ะที่หนูไม่ได้ล้านห้าหนูจะได้ตาสว่างค่ะ หนูจะได้ตาสว่างที่หนูไม่ได้ล้านห้า
ปาริชาติ ถามหน่อยในระหว่างติดคุกอยู่สามเดือนนปชก็ดีหรือฝ่ายรัฐบาลก็ดีได้ไปเยี่ยมได้ไปดูแลเราไหม
นปชก็ไม่ไปค่ะรัฐบาลก็ไม่มีค่ะมีคนเดียวพี่สาวของหนู
หลังจากออกจากคุกมาแล้วได้ไปขอความช่วยเหลือเขาไหม จากพรรคเพื่อไทย
ตอนที่หนูอยู่ในคุกพ่อกับแม่หนู ก็ถูกรถชนตายทั้งคู่ค่ะ หนูไม่ได้มาทำศพพ่อกับแม่หนูเลย
แล้วไปได้ไป
เห็น เห็นว่าที่นงที่นาเป็นไงฮะจำนำหรือเปล่า
ที่นาหนูเอาไปจำนำสามแสนบาทค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์เขาก็จะยึดที่นาหนูแล้วค่ะหนูไม่เหลืออะไรแล้ว
ไปจำนำทำไมล่ะเอามาทำไมเงิน
ไปจำนำมาเดินเรื่องอะค่ะจำนำมาเดินเรื่องแบบเราต้องขึ้นศาล เราใช้ตังค์ในการขึ้นศาลไปจ้างทนายค่าอยู่ค่ากินค่ารถค่าเหมารถไปที่ขอนแก่น
เงินที่ไปจำนำทั้งหมดคือเอามาสู้คดีถูกไหม
ถูกต้องอะ
แล้วทำไมไม่ไม่ไปหานปชหรือพรรคเพื่อไทยเพราะเขาบอกจะรับผิดชอบนะฮะเคยไปบ้าง
หนูไปหานปชแล้วค่ะเขาให้ตังค์หนูมาค่ะหนึ่งพันบาทค่ะดีใจมาก
พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยให้ตังค์หนูมาสามร้อยบาทค่ะอันนี้ปลื้มใจมาก
ใครให้ฮะ
อ๋อก็ทนายแถวๆนั้นนะคะหนูขอระบุไม่บอกชื่อนะคะ
แล้วนายกยิ่งลักษณ์ล่ะ
นายกยิ่งลักษณ์ก็หนูไม่รู้
เราถึงนาทีนี้คิดยังไงตาสว่างแล้วเมื่อกี้บอกแล้วยังคิดยังไงต่อ
ตอนนั้นหนูยังไม่ตาสว่างเท่าไหร่ค่ะ หนูอยู่ในคุกหนูออกมาอยู่ที่บ้านหนูก็รอความหวังว่าเออ ตังล้านห้าเราก็ออกมานอนอยู่บ้านกูจะเอาตังล้านห้าไปทำบ้านให้พี่สาวกู พี่สาวกูจะได้สบายเพราะว่า กูเป็นคนลากยากกูไม่มีอะไร ก็นอนคิดมาปีหนึ่งค่ะล้านห้าก็ยังไม่มา ปีที่สองล้านห้าก็ยังไม่มาค่ะ ปีที่สามหนักเลยค่ะไม่มีวี่แววแม้แต่ล้านห้า
แล้วคนเสื้อแดงที่ชะตากรรมเดียวกับเราเนี่ยคิดว่ามีเยอะไหม
เยอะมากๆเลยค่ะ
ทำไมเขาไม่ออกมาโวยวายร้องเรียน
เขาก็อยากจะออกมาโวยวายนะคะแต่ว่าโวยวายไปแล้วก็ ไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะว่าก็โดนหลอกไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวถามหน่อย ปริชาติ ที่ขอนแก่นมีสสเสื้อแดงทั้งจังหวัดเลยทุกเขตเราเคยไปขอความช่วยเหลือเขาไหมสส พรรคเพื่อไทยที่จังหวัดขอนแก่น
ไปขอค่ะคือนายแพทย์เชิดชัย
อัน
ตันติศิรินค่ะ
สสบัญชีรายชื่อ
เราเคยครับเป็นไงบ้างเขาให้ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ท่านก็ให้มาสามร้อยบาทค่ะอันนี้ภูมิใจมากเลย
ครับ แล้ว แล้วเมียเขาจะช่วยไหม
เมียเขาก็ให้ห้าร้อยบาทค่ะปลื้มมา
ครับ
ก
อ่า สรุปแล้วเราก็เคยไม่รับความช่วยเหลือเป็นก้อนเป็นกำเลย
มีค่ะจากพี่เมย์เยอรมันสามหมื่นบาทแต่หนูก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบที่หนูกู้มาก็เบ็ดเสร็จก็ห้าแสนบาทค่ะ
ที่เยอรมันหมายว่าแดงเยอรมันจะไม่ช่วยนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ธิดานะคะให้หนูมาสามเดือนที่แล้วหนึ่งหมื่นบาทค่ะหนูก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้หนูเป็นหนี้สามแสนบาทค่ะนาหนูพรุ่งนี้เขาจะยึดแล้วนะคะ
วันนี้ ปาริชาติคุณปาริชาติมาทำไมทำไมรู้อยู่เวทีนี้เขาสู้เพื่ออะไรก็พอจะรู้รู้อยู่ มาที่นี่ทำไมวันนี้
วันนี้หนูมาจาก ขอนแก่น หนูมาถึงเสร็จปุ๊บหนูยืมมอเตอร์ไซค์น้องสาวหนูเลยค่ะหนูมาจากรามคำแหงลาดพร้าวขี่มอเตอร์ไซค์มาเองค่ะโดยไม่รู้ว่าไฟแดงไฟเขียวมันเป็นอย่างไร
อ้าวสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะครับก็ชัดเจน มีอะไรที่จะบอกพี่น้องคนเสื้อแดงหรือพี่น้องคนไทยทั้งประเทศหรือความในใจที่เราได้กระทำไปหรือที่เราอยากจะทำในอนาคต เชิญฮะ
หนูก็อยากจะกราบขอโทษพี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกๆคนนะคะแล้วก็ท่านนายกอภิสิทธิ์ท่านนัน สุเทพนะคะ ก็ส่วนต่างมัน ข้าวทุกปีหนูก็ได้ส่วนต่างนะคะหนึ่งหมื่นบาทค่ะแต่ตั้งแต่เบนมาเนี่ยหนูก็ไม่เคยได้ส่วนต่างเลยค่ะ หนูเพิ่งจะมารู้ว่าเออ ส่วนต่างมันดีตรงนี้เองแล้วตรงที่ไปจำนำข้าวมันไม่ดีตรงนี้มันต้องรับใบประทวนมันต้องอีกสามเดือนมันถึงจะได้ ทุกปีหนูก็ได้ส่วนต่างหนูก็พอบรรเทาเบาบางได้ค่ะแต่ตอนนี้หนูก็ พูดตรงๆเลยค่ะหนูไม่เหลืออะไรแล้วพ่อของหนูก็ไม่เหลือแม่หนูก็ไม่เหลือที่นาหนูก็ไม่เหลือค่ะหนูอยากจะบอกพรรคเพื่อไทยว่าช่วยกูด้วย
เอาละครับต่อตามนี้ นะฮะพูดไปก็คงจะร้องไห้แน่นอนยืนยันว่าตาสว่างแล้วถ้าเขาชวนไปเผาบ้านเผาเมืองไปอีกไหมไม่ไปละ
จบแล้วค่ะทักษิณทักษิณยิ่งลักษณ์จบกับหนูสองปีที่แล้วค่ะจบไม่ต้องมาเผาผีกันอีก
โอ
กูรู้ว่ามึงหลอกกูไอ้สัส
โอเคบอกไปดังๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าปาริชาติ ปาริชาติขอถามหน่อย ยินดีที่จะมาร่วมกองทัพนกหวีดไหม ยินดีไหม
ยินดีค่ะ
เอาถ้างั้นมอบนกหวีดให้เลยครับ
ถ้าเป็นไปได้
เป่านกหวีดให้หน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
เป่านกหวีดกับพี่น้องข้างล่างครับ
โอเค
สู้นะคะ
ขอบคุณมากครับปรบมืออีกครั้งครับให้กับคุณปริชาติภูนกยูงนะครับ
ครูนกยูงครับ
โอเคครับ